เอามาส่งเลยจ้ะลูก
พี่มาเอาเองดีกว่าจะไม่อยากมีปัญหาค่ะ
ปัญหาอะไรเหรอ เอาเหรอ
คือ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
หยุด ห้ามนำของจากร้านนี้เอามากินร้านนี้ครับ ไม่ได้ครับ
เฮ้ยพวกเราเอาเหล้าไปกินร้านนู้นเลย
ไป
ไป
เฮ้ยหยุด
ช้าก่อน
เดี๋ยวอันนี้คุณไม่หยุด
โอเคใช่
ยังไงฮะเอาไปได้ไหม
กูก็ตกใจ
เฮ้ย อ๋อมันละเอียดเยอะใช่ไหม มันมีหลายอย่างใช่ไหมมันก็เลยรายละเอียดโอเค อ๋อคุณลืม เฮ้ยพวกเราเอาเหล้าไปกินร้านนู้นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยหยุด เอาเหล้าข้ามมาฝั่งนี้ไม่ได้ เหล้าต้องกินร้านนู้นมาล่ากินร้านนี้
เฮ้ย ก็พวกเราจะกินเหล้าพร้อมหมาล่าพร้อมกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหล้ากินฝั่งนู้นมาล่ากินฝั่งนี้ คนไม่ถูกกัน
เอายังไงวะเนี่ยเฮ้ย
มันไม่เกินไปหน่อยเหรอครับเราเป็นลูกค้านะครับ
คุณทำมาหากินคุณร้านคู่กันเนี่ยคุณสามัคคีกันดีกว่านะครับ
มันเป็นกฎครับพี่เห็นเส้นไหมครับ
เห็นครับ
นี่นะข้าวไปนู่น คุณอยากไปกินกินให้หมดเลย
กินไหม
โป๊ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
เคี้ยวให้หมดด้วยครับ
อะไรวะเฮ้ย
ได้ครับเคี้ยวให้หมดเลยครับ
อันนี้หมดแล้วหมดแล้วครับ
หมดแล้วก็กลับได้ครับ อย่างนี้ได้เลยฮะ
ไม่ค่อยมีอะไรมึงอ่ะ
ทำให้ดูลงเดี๋ยวกูทำให้ดู
นี่
อะไร
นี่
แล้วทำอะไรฮะ โอ้
เฮ้ย
ไอเดียดีเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
อันนี้ก็โดนถือว่ารู้มาก
มันต้องมีฟิสิกส์ในสมอง
หมดเลยนะ
แล้วนี่หมาล่านะ
ครับ
หลักฟิสิกส์ ไม่ได้ดิถือไม้ของกู
ครับเข้าได้ครับดื่มต่อได้
เอาไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรเหรอ
อย่างนี้
เฮ้ยนี่ปลอดภัยเหรอ
อย่างนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง
โอเคกูเข้าใจว่าถูกต้องแต่กูต้องการมุก กูต้องการตลก เอาไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อันนี้ถือว่าถูก
อันนี้ถือว่าเป็นทาง
ไอ้เจ๊
เปิดทาง
ลุยมึง
รู้ไต่ละง่ายๆเลยทีนี้ไม่มีเรื่องกันแน่นอน
แน่นอน ดื่มเสร็จแล้ว
ครับหมดแล้วนะไม่มีแก้วนะ
แก้มได้เลย
เดินไปข้ามปั๊บนี่
ได้เลย
มาล่า
ปึ๊บ
ปัญหามีอยู่แค่นี้
ต้อง
ไม่ต้องนี้ข้ามไป
ให้หมดนะครับ
เรียบร้อย
ดีมากครับ
พริกก็ไม่มีสักเม็ด
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ครับผม
เอา
มึงเอาไม้กูข้ามมาทำไมไม้ข้ามมาทำไม
เอาหมดแล้วอะอ้าว
ไม้ร้านกูห้ามข้ามเขต
แม่มานี่เดี๋ยว
มึงข้ามมาทำไมอีแก
ขอบ
ไม่ต้องมาขอบคุณ
ขอบถาดมึงไงเหี้ย เสียงดังกึก
ห้ามข้ามครับ
โอ้
เดี๋ยว
อะไร
เหนียวเหนียวนี่เหงื่อหรือเลือด